มีความคืบหน้าจากกรณีที่ศรชลภาคหนึ่งบูรณาการร่วมกับทัพเรือภาคหนึ่งจับกุมเรือขนน้ำมันเถื่อนในทะเลครับ ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคหนึ่งหรือว่าศรชลภาคหนึ่ง บูรณาการร่วมกับทางทัพเรือภาคที่1หรือว่าทรพ.1ครับ ไปดำเนินการตรวจสอบแล้วก็จับกุมเรือประมงดัดแปลงลักลอบขนน้ำมันผิดกฎหมาย ที่บริเวณปากน้ำประแสจังหวัดระยองครับ ซึ่งจากปฏิบัติการด้านการข่าวก็นำไปสู่การตรวจสอบครั้งนี้ แล้วก็เข้าสู่การจับกุมเรือบริษัทดีวันมารีน 8 พร้อมกับไตเรือแล้วก็ลูกเรือรวม 5 คน ที่บริเวณปากน้ำประแสจังหวัดระยอง ตรวจสอบเบื้องต้นก็พบกับเรือลำดังกล่าว ซึ่งเป็นเรือประมงดัดแปลง มีการลักลอบขนน้ำมันผิดกฎหมายน้ำมันเถื่อนเนี่ยขึ้นสู่บกที่จังหวัดระยอง จากการสอบสวนก็ให้การรับสารภาพนะครับว่าของกลางคือน้ำมันที่ตรวจพบในเรือเนี่ยไม่ผ่านกระบวนการศุลกากร 130,000 ลิตร จึงดำเนินการควบคุมเรือไปยังท่าเรือกองบัญชาการกองเรือยุทธการกลางอ่าว ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี เพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ